พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิพาไปเบิ่งอั่นผู้สาวอั่นคณะ อั่นเรียงไธสง วาทศิลป์ชื่อโต่งเตงว่าติรถเพิ่นมาขายซั้นเดะวะว่าสิมีหยังมาขายแหน่เฮ็ดกินแลงนะ ป๊าดเบิ่ง
อันนี้ก็ทูน่าพี่น้องกิโลสามสิบห้า
ทูน่าว่าติโอ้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 ซื้อหยังแหน่เอ้าเบิ่ง
อันนี้อะไรอ่ะซิวอ้าวพี่น้อง
พี่แก้ว
ซิวอ้าวว่าติ
เออยูซิน
สิกลับแล้วติจ้า
จ้า
อันนี้จะแบบ
อ๋อ
หาสิหาจ้ะ
อันนี้แบบ
เออเอาไปทอดเจ
หลามีเงินบอเอาไปถอดบอ
เอาเงินมาบ่หยา
มีอยู่
เออมีเอานี่เด้อห้าสิบห้าบาทเด้อ
โอเคคุณค่ะ
ได้ไหมนะ
อ่ะเดี๋ยวใส่ถุง
แล้วพี่อยากกินอันนี้แท้อันนี้เรียกว่าอะไรปลา
บอเป็นลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย
ปลาส้มติ
ต้มจ้า
ลูกชิ้นผสมมีอยู่
ได้ได้ปลาส้มปลาส้มมีอยู่
บ้าแบบนี้บอ
บอเป็นแบบนั้น
มีอยู่เป็นแบบอันนั่น
อันนี้ตัวแล้วกัน
ยี่หาค่ะ
เอา มีบักขาม มีคะน้าขามเทศอันนี้เอ่อลูกพลับ ส้มนี่จ้ะ
กำลัง
ตรงเตงอะมีหอยมังคุดด้วยนี่
เข้าไปกองอย่างไฟ
บักพริกนู่นนี่นั่น
อะไรบอ
ฝั่งนี้ก็สิเป็นผัก
อยากกินอ้อมไก่เอาของไหนไปอ้อมของให้
สิกินหยังเกาะ
อ้อมไก่พี่น้องเลย
เดี๋ยวจะกินมือละกันดอกอย่างไม่กินมือนี้สิอยู่เป็นติดมือ
นางเอกสาวแม่สูเออตลกสาวแม่สูอิหยังน่ะปลาหยังน่ะ
ปลาปลาตัดหัว
ตอนนี้คนดังเลยนี่พี่อีทคนดังเลย
ยี่สิบบาท แม่นบ่
คนดังเด้เออพี่น่ะได้เฮ็ด YouTube ให้เด้นี่
เต้นแต่ว่า
กูยังไงก็จะสู
ดังใน TikTok เลยดังใน TikTok คนมองเป็นล้าน
บ่ โอ้ย
อันนี้ยังไง
อืม
ค่ะบ่ได้เล่น TikTok อันนี้หมูบดจ้า หมูบดจ้า
อยากเอา
เอาเลือกเอาเร็วๆเอา
บ่ฟ้าวเดี๋ยวคนนี้สิกลับบ้าน
บ่ซื้อให้เด้
สูให้เอาอย่างอ่ะหน่อยได้ทัวทัวต่อไหมค่ะ
ถ้าแม่ค้าว่าสิเฮ็ด YouTube นะอันนี้อันหาสิบบาทค่ะเป็นกิโลแ
ยูทูบ
ขึงขัง
ม่ค้าว่าสิเฮ็ด YouTube ขายกับข้าวขายยามบ่มีเวลานะถ้าลูกค้ามาเดี๋ยวเขาสิด่าเอาซั่นเด้
โอ้ยก็อัดโหลด
ถ้ามันขายเจ้าของอยู่นี่นะพ่อค้าก็ขับแต่รถอย่างเดียวนะ
เอาก็อัดโหลดดัว
ทายซอยกันดัวพี่พี่กับทายกับ
บ่ดอก
รอขึ้นมาก็ทำไมหรอกรอสู
ทาย
บ่สันทัดเรื่องเทคโนโลยีปานใด
โอ้ติ
อันนี้ห้าสิบห้ายี่ห้า
ซื้อหยังแหน่ก็เอามีหยังมารีวิวแหน่เบิ่ง
แปดสิบบาทจ้า
อ้าของสดก็มีเด้อพี่น้อง
อันจุน่าพี่น้องเลือด
ทูน่าปลาซิวอ้าว
แต่พี่ตาบัว
นี่มีของสดของหยังเออรถพี่อีทเด้อจ้าเนี่ยบ้านตลาดไส้
คุณค่ะ ค่ะ
อยู่บ้านใดก็พี่อีท
บ้านน้องกบจ้า
บ้านน้องบ้านน้องโกกอ๋อเออมึงไปห้องใส่ไผ่ตลกสาว
บ้านน้องกบค่ะ
โมเมนอะไรหาเคียง
อ๋อหางเครื่องไปแล้วพุ่นน่ะหางเครื่องซุมาอยู่บ้านพักตัว เออ อันซื้อหยังมาเนี่ยก่อได้หยังมา
ได้ยังเนาะ
ได้หยังมาโอ
ฟิสออเรน
โอ้ยมึงเรียนภาษาไทยอยู่ไสเออภาษาอังกฤษอยู่ไส
กับลูกชิ้นหำแดง
ห่วย
เอาไปแช่ตู้เย็นลูกโอ้ยนางเอกสาวเพื่อทีมงาน
กูอยากไปเขาเลย
อีกร้อยหนึ่งนะค่าเคสเนาะ
ฮะ
คาเคบ่ทันได้จ่ายได้หนู
ข้าวเช้าอะไร
คาเค iPad แม่หนู
อ๋อเออเออเอาห้าสิบห้าบาทก็จะกินด้วยกันไหมลูกชิ้นทำแดงอะ กินน้ำกันอะนอพี่น้องแล้วกี่ที่กี่ที่เด้นี่ตลกสาวกี่ที่เด้ข้าในใจเขานี่เรียนเขาสองเท่า
กินไปไป
อยู่น้ำกันนี่แม่เมย
ไปถอดกูนะกูหิวเขา
เอาไปไปแม่แม่ทอนให้
เอาไปแม่ถอด
พี่น้อง โอ้ยจะไปถอดบ้าบ้าไปถอดน้ำกันไหม
สิไปดังไฟแต่บัดนี้
บ่ดังดอก
เอาแน่
ก็อย่าขี่ที่มันให้เราแกได้ถอดกูว่าน่ะนะ
อุ้ยไฟ
เว้ย
ไฟไฟกันกู
ลำเรื่องอย่างอะลำเรื่องอย่างวะคือแบบคือโพดแท้น่ะ
ถอดแล้วสองครับที่ยาเฮา
ลำเรื่องอย่างให้ถามจากใจจริงแน่มึงสิใส่เห็นซะแตกอย่างแมทน่ะ ให้ถามจากใจจริง
เนี่ยจะไปโรงพยาบาลเนาะ
ไปหาไผ่
ปอดเจ็บไปหาด้าน
ดาวไล่
ดาราย
โอ้ดาวไล่คลอดลูก
ดารายคลอดลูกพี่น้องเออตอนนี้ใครมีอีเลียงอยู่
อุ้ยทอดอะไรอะ
ถ้าลูกชิ้น
ทอดอะไรทอดอะไร
โอเคเพิ่นสิพากันเฮ็ดแนวกินแล้วได้อบัดนี้
โอ้ยน่ากินยังดอกพี่น้องเอ้ยทงชีจะซื้อว่าหันมากินเบอร์เกอร์แกเดปฏิเสธเขา
อีไดโตดคือเหม็นแท้
เน้นอยู่
ตอนนี้เนี่ยหมูอันรุ่นบุกเบิกรุ่นบุกเกิดพี่น้อง
อันหัวหน้าวงเอามาให้
เอาเปิดแก๊สไหมอุ้ยน้ำมันหมู
ลบน้อยลงหัวกุดพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังอีกล่ะ
เปิดเปิดแก๊สเปิดแก๊สหมุนนะน้องแกะความเตะ
แกะดูเหรออาจารย์นะ
ไม่เห็นแหม่มึงหลายคนแท้จะมาลงกินนี่แม่กูว่าเงือดแท้
นี่เดปลาสมนี่เดยากินบ่
กูอยากบ่กินหมอนบ่ใส่
ไม่เอา
ไม่จุ่มหนึ่งไว้
จุ่มไหนอีกแม่ครัวเหรอ
เออแม่ครัวแม่ครัวอยู่หนึ่งไว้
ไม่กลัว
ต้องฝาดไหม
เดี๋ยวนี้แม่ครัวอยู่รับเหล่าหลายเด็มันให้เด็กกลับมาอยู่แตะมื้อเช้านี่
อ่างเงี้ย
นี่หนึ่ง
ไปเลย
ไปเบิ่ง
แม่ทุกคน
หั่นลูกชิ้นหนึ่งแมตช์พี่น้อง
โอ
เก่ง้มากทอดแม่เอิง
เออมึงหันกันเถอะ
เนี่ย
แล้วก็ออกมา มันหายใจมัน
คือว่าเป็นนางเอกคือดากู
บ่แม่มันหายใจรวมกันขั้วข่อยนอย
เอากับขั้วหน่อยเนาะสู่กันขั้วใหญ่กับสิอยู่ทางนอกพุ่นตัว
หมอลำพ่อบอกเลยหน่อยพี่น้องเอ้ยจะไปเที่ยวมาเพิ่นเด้อพวกหลายแสนห้าแสนหกแสนนั่นนั่นก็สองสามพันก็ยังไม่มีคนจ้างอยู่
อันนี้จ้างสองบาทกลับไป จ้างสองบาทกลับไปแล้วไปหมดเตียง
เออมันจะมีเวทีให้เนาะ
เออ เอาเห็ดมาให้กูกินแหน่สักบาทสนะ
จ้า
อันแกงมันมึงก็ดู
แกมั่งได
เอามีเรื่องแกงต่างว่าหลายว่าแม่นติ
หีเขี้ยวดิตอนนี้เพิ่นกับว่าเพิ่นนั่นคักละเอาเพื่อเพิ่นได้ร้อยล้าน ก็ไปหาหีเขี้ยว หาเที่ยวหมองหันหมองนี้เด้
โอ๊ย
บ่ได้ติดโควิดเดี๋ยวบ่มีดอก เอด
<laughs>
หีเกี้ยว ผู้ใดเกาะอันอีนางเอกอันนั้นน่ะมันบอกไงอีนางเอกอัญมณีหันบอกว่า ไปอยู่หมองน้ำกันเนาะทุกคนไปเรียนน้ำกันเนาะพี่น้องเอ้ยน้องก็ได้กลับมาพอกันล่ำน้ำกันเนาะเออ
อืม
เอาผู้บ่าวมาเอาคอมน้ำพะนะหีเกี้ยวหลายผู้บ่าวยืมคอมเข้าไปคอมเอียนอัญมณีจ้าหายืมไปตัวเด้ผู้บ่าวอะผู้ชายนี่ยืมได้ให้พี่ยิ่งขึ้นเนี่ยบ่ได้วางสั่นละ
<laughs> เอาคือคือได้ยินข่าวว่าจังอั่นพี่ยิ่งไปเอาคอมอยู่หอพักติให้ผู้ชายลงมาเอาเอามาให้พี่ยิ่งเด้
อ๋อเออแมนอันนี้เอาเอออันนี้อีกเรื่องหนึ่งเอามาคืนอีก เออ นั่นล่ะกายุเนาะเขาเห็นหยังกันล่ะ เขาก็อยู่น้ำกันดื้อกับว่าเจ้าคิดเอาลมณ์พี่น้องเอ้ยคิดเบิ้ง
ป๊าดใครยังว่าจั่นวะ
เออนะคักหลายตอนนี้ยังยังอันได้ร้อยล้านได้ได้อันล้านล้านอันในติ๊กตอกอันเพิ่นดังหลายอะคักอ้ออีกมานี่ยังก่อได้ยังวะพี่น้องเบิ่งนี่
เออ เอาได้หยังมาเอา
แต่ว่ามันนี่นะเอาเพิ่งอดีอยู่นะเพิ่นซื้อมาฝากอะไรแล้วเบิ่ง
เค
ไปแม่เจ๊มาของก็ละสามสิบห้าบาทหรือว่ากว่าคอยคอยเป็นเงินเทเงินร้อยล้านไปไหนเหมือนอัน อันท้ายคลิปได้น่ะ ให้ก็ละกองเพิ่นมา ให้ให้แน่ก่อนนางเอกตลกคอนบอยก็ละกองก็ละสามสิบห้าบาทเออการซื้อข่อยใกล้เอาเอาข่อยบ้านน่ะนะไอ้มือแต่พี่น้องเฮ้ยนี่ไหนนี่มันหลายหลายเรียงเบามืออีกก็ว่าจบข่อยบ้านน่ะนะก็เลยอีกไม่ตีมือหมดละ
โอ้ เออ
ก็มีปีสุ
อีกตีมือข่อยว่าตีมือว่าจบงานว่าซื้อเคาะ
นางเอกหยังมาวิ่นแตกคักแท้สาว
บัยามรับมาเป็นสิดอก
เออ เอาว่า
ไปมาอีก โอ้
ไปมาอีกเมื่อไหร่
บ่มีบ่มีมาตอนหัดรถ
เอาอั่นคือว่าอั่นมื้อเว็นนี่มื้อวานอั่นนั่งเครื่องบินมาติแต่กรุงเทพติบ่กลับฮอดบ้าน
ไผ่ อ๋อเออ ก็ไปแวะหนีเกี้ยวตัวว่าเจ้าของเป็นตลกสาวเนาะเห็นหยังกันไดว่าเจ้าของในร้อยล้านวิวเห็นหยังกันได
เออ อันร้อยล้านวิวนี่มันร้อยล้านวิวหยังเอา
ตอนนี้เด็กตอบคักหลายดี
TikTok อ๋ออันอันอันที่เขาตามหาอัน
เออ
ตามหาผู้ฟ้อนอยู่ข้างหลังนั่นติ
เอออันนี้ไปหาฟอนหาหีเกี้ยว
โอ้ย
นั่นล่ะคอยว่านั่นน่ะ เอาไปทายมันเห็นได้กินไปมันไปหามันเห็นได้
อีหลีบ่นางเอกสาวเขาว่าจั่งซั้นน่ะ คุณสิแก้ตัวจั่งใดอ๋อ
อีหยังสู่คือย้ำใจกูไปหมดจะมันมันย่ำร่วมมีเท็จไปทัว
เอามันบ่แม่นจั่งซั้นเด้นางเอกนางอันนางเอก
แล้วนี่มันจะจัดตัวแถลงพี่น้องเอ้ยว่าไพ่ถึงที่ผิดเว้ยอยากไปอยากสู่
นางเอกอันอัญมณีก็ว่าแม่นเดะล่ะก็มีคนเอาคอมมันลงมาให้เดะล่ะ
เธอมันนั่งเอกอีนั่น
เอ้า เอิ้นมันหยังซั้นน่ะ
คอนวอยหญิง
เอาเฮ็ดเฮ็ดจั่งซั้นคือสิคอนวอยหญิงเอา
เออเออ มันเป็นตาสร้างมันขีดตัวพี่น้องเอ้ย
เอามึงสิบ่ขี้ตั๋วคือมันเด้อ
จะไปหาแกงมาบ่เนี่ยหอยอันตอนแรกคนมาเป็น
เอาติ
ว้ายยังเอาหมูอีก
เออ โอ๊ย
ตอนนี้ขวดน้ำมันหมูใส่ลูกชิ้น
โอ้ว้ายเธอฆ่ากูอีผากกีมึง
พี่น้อง
อย่าไม่กันเดินนะมันตะวันยิงคืน
อันนี้ปอดปอดเสียขึ้นก่อนเนาะ
ใช่ โอ้ย
โอ้ยมันติดกระทะ
มันคือตีกระทะคักแท้
ตัวทอดไข่ไว้นะกูบอกหลายเทียแล้วถ้าทอดไข่ทอดไข่เดี๋ยวๆก็ทอดไม่เป็นเนาะ
มันจะต้นไข่หมูทอดปลาไหมอะ
โอ้กูเหม็นกูเหม็นหมูพ่อใหญ่โลก อันเหม็นหมูหัวหน้า
เรียกว่าหลบหน่อยนี่หัวกูด
มึงก็จะว่าให้เล่าหลายเล่าแห่งสีเถาแล้วนั่น
มึงจะมาเป็นนางเอกเด้อบอกคือ
ผู้ใด
มึงหันล่ะ
ว้ายกูไม่ได้เป็นนางเอกนะจ๊ะกูเป็นพิธีกรจ้ะ
ก็ว่าไม่ได้ก่อนสิตกลงมัน
เออเอาเห็ดไปพี่น้องเอ้ย
มาถามกันเบาเอาเอาเอาก่อนหลุดมาแล้วเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาสูแล้วนะ
เอาแม่มพี่น้องเดี๋ยวอันไปเอาแมสก่อนสิไปโรงพยาบาลอันหาอัน ดาวไลายสาวจะข้าวก่อนอันมีลูกตัว ออกลูกเมื่อเช้านี้โอ้ยเอาเอาเจอกันคลิปหน้าฝากกดแชร์กดไลค์ในเด้อจ้าสวัสดีค่ะ